สวัสดีครับ ผมโยฟอร์ดจากโชว์รูมฟอร์ดนิวเอล่าสาขาลำลูกกาปทุมธานีครับ วันนี้โยจะมารีวิวเรื่องนี้เลยครับ วันนี้มาแนะนำเรื่อง พวงมาลัยไฟฟ้ากับพวงมาลัย power น้ำมันต่างกันยังไงนะครับ โอเค ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึง ก็คือข้อข้อข้อดีนะครับของพวงมาลัยไฟฟ้าที่ต่างกับพวงมาลัย power น้ำมันนะครับ คือหนึ่งนะครับ ตอนนี้รถเรานิ่งๆนะครับล้อยังไม่ได้เคลื่อนเลยนะครับ ผมหักพวงมาลัยได้ง่ายมากเลยนะครับ จะ control ได้ง่ายเบามือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรอบความเร็วต่ำนะครับ ขับอ ถอยจอดในพื้นที่แคบๆนะครับ ขับรถติดในเมืองนะครับ ตรงนี้จะ control พวงมาลัยได้ง่าย ขับขี่ง่ายนะครับ ข้อดีอย่างที่สองนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยนะครับ จะแปรผันตามรอบความเร็วที่เราขับด้วย ยิ่งเราขับความเร็วสูงมากขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ พวงมาลัยตัวนี้จะหน่วงให้หนักมากขึ้นนะครับ ตามรอบความเร็วที่คุณลูกค้าขับเลยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือตัวนี้พวงมาลัยจะ control ได้นิ่งและคมและมีความปลอดภัยสูงมากนะครับ ข้อดีที่สามนะครับ คือพวงมาลัยไฟฟ้าตรงนี้เนี่ยจะ control ด้วยไฟฟ้าจะไม่มีการ ดึงกำลังของเครื่องยนต์มาใช้นะครับทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ ข้อดีข้อที่สี่ครับก็คือพวงมาลัยไฟฟ้าเนี่ยจะอย่างที่เรียนแจ้งไว้ว่า control ด้วยไฟฟ้านะครับ จะไม่ต้องเปลี่ยน อ่าเขาเรียกว่าน้ำมัน power นะครับ ก็ maintenance ต่ำด้วยครับ ก็ Ford Ranger ทุกรุ่น Next Gen ของเรานะครับ ทุกรุ่นเลยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดเลย ตั้งแต่รุ่นประหยัดเลยครับ ตั้งแต่ตัวหัวเดียวเลยตัวประหยัดนะครับ ไปจนถึงแคปสี่ประตูตัวท็อปนะครับ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้าทั้งหมดเลย นะครับ ก็ฝาก ความแตกต่างระหว่างพวงมาลัยไฟฟ้ากับพวงมาลัยน้ำมันในคลิปนี้ไว้ครับ ขอบคุณครับ